สวัสดีครับ วันนี้ลูกค้าเอา ZEEKR X นะครับมาเปลี่ยนสีใหม่นี่สีเดิมๆลูกค้าบอกว่าดูแบบสุภาพไปอ่ะคันนี้เดี๋ยวออกมาดูครับว่าจะเปลี่ยนลุคเป็นแบบไหนนะครับ ตัดขอบด้วยบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ รอชมไป เสร็จไปที่เรียบร้อยครับกับ ZEEKR X ตอนแรกเราจำกันได้ไหมเอ่ย ตอนแรกจะเป็นสีเทานะครับ ขอบล้อสีดำอ่ะลูกค้าเลือกเป็นสีเป็นสีตรงนี้จะเหมือนเบลลี่เหมือนพอชนะครับ เรียกว่าสี Passion Pink นะสำหรับชาติสีของเรานะครับ ตัวบนจะเป็น Champagne Gold ทองแชมเปญนะ เป็นไง สวยงาม ลูกค้าตัดเป็นด้านบนครับ เป็นสีทอง Champagne Gold นะครับ ข้างล่างเป็น Passion Pink แบบนี้นะครับ สไตล์เบลลี่ครับพอชนะครับ ไฟหน้าเราจะติดเป็นฟิล์มใสกันรอยให้ลูกค้านะครับตรงนี้อ่ะต่อมาครับโหตัดสวยงามมากอ่ะ ผมว่าลูกค้าน่าจะดูอเวนเจอร์มาเยอะในสีเหมือนธานอสนะ ผมว่าใช่เลยสวยงามอ่ะที่สำคัญนะ การเก็บฟิล์มสีเราต้องห้ามเห็นสีเดิมนะครับ การเก็บขอบเก็บมุมแบบนี้ต้องเก็บให้เนียนนะครับ ทุกจุดอ่ะไล่มาดูที่ด้านหลัง คันนี้ ZEEKR X เป็นรถไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นเลยนะ ที่ผมชอบมากๆนะครับ คือดีไซน์เขาสวยมากนะ โอ้โห นี่ดูตัดสีสวยงามนี่เดิมสีดำเงา เราก็ติดปื๊บปื๊บตัดตามนี่ที่ลูกค้าแล้วลูกค้าติ๊กเองหมดเลยนะน้อง พี่เอาแบบนี้แบบนี้ตรงนี้นะครับคันนี้เรียบร้อยนะครับอ่ะย้ำกันอีกทีครับ คันนี้ wrap ฟิล์มเปลี่ยนสีนะครับ ZEEKR X ด้านบนเป็นสี Champagne Gold ครึ่งคันล่างแบบนี้นะครับ สีชมพูแบบนี้จะเป็น Passion Pink นะครับ โอเคครับสำหรับพี่ๆท่านไหนครับ ที่ต้องการเปลี่ยนสีรถนะครับ หรือว่าต้องการติดฟิล์มใสกันรอยนะครับ ฟิล์มกรองแสงนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ AUTO LIFT TECH ด้านล่างนี้เลยนะครับ อยากให้รีวิวรุ่นไหนนะครับ คอมเมนต์มา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ